ศาสตราจารย์อุกฤษ มงคลนาวินย้ำข้อเสนอแนะให้ศาลรัฐธรรมนูญหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีกฎหมายรองรับการพิจารณาคดีอย่างถูกต้องและยืนยันคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไม่มีผลให้นายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่ง ศาสตราจารย์อุกฤษ มงคลนาวินประธานคณะกรรมการอิสระว่าด้วยการส่งเสริมหลักนิติธรรมแห่งชาติหรือคอนธ.แนะนำตุลาการศาลรัฐธรรมนูญควรหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยเหตุผลว่าขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่มีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ไม่ใช่ลดลงไม่มีความชอบธรรมเลย ไม่มีความชอบธรรมเลย
จะช่วยย้ำหน่อยครับว่าศาลไม่มีความชอบธรรม
ไม่มีความชอบธรรมเพราะนั้นถึงบอกว่าไปพิจารณาดูซะมีความชอบธรรมไหม เล่นกีฬาให้คนทั้งชาติ จะตัดสินเรื่องขนาดจะให้นายกพ้นจากตำแหน่งให้ไม่พ้นจากตำแหน่ง แล้วคนที่เขาวิจารณ์ว่าที่ทำไปเนี่ยมันเกินรัฐธรรมนูญนะไปบัญญัติรัฐธรรมนูญขึ้นเองก็มี เพราะอะไรเพราะเห็นว่าไม่มีกติกาใช่ไหม เป็นผลเสียไหมตัดสินไป300กว่าเรื่องเนี่ยเดี๋ยวจะเอามารายการให้ดูว่า ตัดสินหลายๆเรื่องเนี่ยที่ไปกระทบทำให้มีการต้องเปลี่ยนแปลงทางกฎหมาย
ศาสตราจารย์อุกฤษกล่าวว่าเมื่อกระบวนการพิจารณาวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ดำเนินการอย่างถูกต้องตามรัฐธรรมนูญแล้วคำวินิจฉัยของศาลย่อมไม่มีผลผูกพันองค์กรอื่นของรัฐ
คำวินิจฉัยหรือคำสั่งที่ทำมาโดยปราศจากกฎหมายประกอบ วิธีพิจารณากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญยังไม่มีผลยังไม่มีขึ้นใช้บังคับคำวินิจฉัยนั้นเท่ากับวินิจฉัยลอยๆ เพราะนั้นไม่น่าจะมีผลบังคับเมื่อไม่มีผลบังคับก็จะไม่ผูกพันองค์กรต่างๆตามที่บอกไว้ตามรัฐธรรมนูญ อย่าลืมว่าพูดไว้ตอนต้น ศาล รัฐธรรมนูญเองก็จะต้องปฏิบัติตามหลักนิติธรรมไปดูมาตรา 3 ถ้าศาลรัฐธรรมนูญไม่ปฏิบัติตามหลักนิติธรรมเสียเองแล้วใครจะปฏิบัติ
ประธานคอนธ.ยังเห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจรับคำร้องวินิจฉัยสถานะของนายกรัฐมนตรีและแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะได้วินิจฉัยว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรกระทำการต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 286 ก็ไม่มีผลทำให้ความเป็นนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงรวมไปถึงไม่มีผลทำให้คณะรัฐมนตรีทั้งคณะต้องพ้นจากตำแหน่ง
มันมีข้อกฎหมายอยู่ที่ว่าเมื่อยุบสภาแล้วเนี่ยสส สมาชิกสภาก็หมดสภาพไป นะนายกรัฐมนตรีก็หมดไปคณะรัฐมนตรีก็หมดไปแต่ กฎหมายเขาบอกว่า นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรี ไม่ใช่รักษาการนะต้องทำหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีรัฐมนตรีชุดใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนและอันนี้เป็นไปตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญสมมติว่าถ้าศาลจะมีคำวินิจฉัยว่านายกรัฐมนตรีต้องพ้นจากการทำหน้าที่นี้ก็ขัดรัฐธรรมนูญ ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนี่หนึ่งถ้าสมมติว่าศาลมีอำนาจ สมมติว่าถ้าบอกว่าอย่างนี้ ในคำแนะนำของคณธ.ก็บอก ก็นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีต้องทำหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญบังคับไว้ลาออกก็ไม่ได้
อืม
ก็ต้องทำต่อไปนอกจากตาย
อืม
นะเมื่อทำต่อไปแล้วไงใครจะมาบังคับให้ออกได้ไหม ศาลรัฐธรรมนูญได้ไหม มีอย่างเดียวปฏิวัติ
ประธานคอนท.ยังเห็นว่าหลายคดีที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยก้าวล่วงการใช้อำนาจอธิปไตยขององค์กรอื่นขัดต่อหลักการแบ่งแยกอำนาจพร้อมแนะนำให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญลงเลือกตั้งถ้าต้องการเล่นการเมือง
นี่เตือนไว้บอกว่าเมื่อไหร่บ้านเมืองเราไม่มีถนนลูกรังค่อยคิดนี่ อีก3 ปีผมกำลังคิดว่าจะไปเที่ยวที่ลาว
ครับ
ไปนั่งรถไฟความเร็วสูงแล้วก็ไปนั่งแล้วก็มาที่ชายแดนแล้วก็นั่งเกวียน เข้าประเทศไทย เจ้าอย่างนั้นเหรอ พวกนี้ที่เตือนไว้คุณตัดสินอะไรไปคุณต้องรับผิดชอบนะเพราะบ้านเมืองล้าหลังไปเท่าไหร่นี่ต้องรับผิดชอบไม่ว่าใครก็ตาม มันมีกฎหมายทำตามหน้าที่ทำตามกฎหมายเท่านั้นแหละ ศึกษา ขอบเขตของอำนาจหน้าที่ของตัวเองให้ดีของแต่ละคนอย่าบ้าอำนาจ เท่านั้นแหละถ้า มีคนก็เสนอวิธีการจะถูกยุบให้มีการเลือกตั้งสิ
อืม
ให้มีการเลือกตั้งแล้วถามประชาชน
อืม
นอกจากศาลรัฐธรรมนูญแล้วองค์กรอิสระทั้งหลายควรถูกยุบหรือปรับปรุงสมัยไหม
อืม
ไม่ใช่เพราะศาลรัฐธรรมนูญ องค์กรอิสระทุกองค์กรที่กำลังเล่นลูกรักบี้กันอยู่เนี่ยส่งลูกรับลูกกันอยู่เนี่ย ประชาชนเอาด้วยไม่เอาด้วยโอ้ไม่ได้ ลงเลือกตั้งสิ หนึ่งทีเดียวให้ประชาชนวินิจฉัยว่าควรจะมีต่อไปไหม สองท่านคิดว่าท่านมีความรู้ความสามารถพิเศษตั้งพรรคการเมืองมา ลงเล่นปันเมือง
เลย
ตั้งพรรคเลยสิองค์กรอิสระต่อไปตั้งพรรคเลย
คุณสมชายด้วย
ล งสู้ระบอบประชาธิปไตยองค์กรต่างๆแล้วดูที่จะได้กี่คะแนน
อืม
บอกได้เลยว่าเจ๊ง
อาจารย์อุกฤษ มงคลนาวินเป็นนักวิชาการด้านกฎหมายเคยดำรงตำแหน่งคณบดีคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเคยเป็นอดีตประธานวุฒิสภาและประธานรัฐสภาหลายสมัยปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการอิสระว่าด้วยการส่งเสริมหลักนิติธรรมแห่งชาติหรือคอนท.